สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มาแล้วครับผมเนาะ สิ้นสุดการรอคอยครับ FC โคราชนะครับ มื้อคืนนี้ครับผมเนาะ ผมโทรหาเพิ่น เพิ่นว่า พหัสงวดนี้นะ พี่มั่นใจมากนะ เลขวิ่งบนของพี่ครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ วิ่งบนตัวเดียวที่ทุกคนรอคอยนะครับ ให้ 0 ออก 606 ให้ 2 ออก 662 ให้ 5 ออก 665 ให้ 9 ออก 962 ได้ 4 ออก 044 ได้ 2 ออก 221 ได้ 4 ออก 843 ได้ 3 ออก 863 ได้ 0 ออก 209 ได้ 7 ออก 779 ได้ 0 ออก 700 นะครับ ออก 700 นะครับ 700 ครับ นี่ครับ ได้ 0 ออก 700 เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 งวดติดต่อกันนะครับผม ของ FC โคราชนะครับ ส่วนชุดล่างของ FC โคราชนะครับ ชุดล่างครับ ผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับไม่เข้านะครับ ให้ 3 มาครับผมเนาะ เลขออกล่างครับ 51 ครับ งวดก่อนครับได้ 2 ออก 23 งวดถัดไปครับได้ 5 ออก 51 นะครับ แล้วก็ล่างนะครับ ล่างสูตรนี้เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 งวดนี้ไม่เข้า 8 แล้ว 9 8 แล้วใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง 9 10 ครับ 11 งวดครับผมเนาะ 11 งวดนะครับ ผิด 2 งวดนะครับ ผิดงวดนี้นะครับผมเนาะ ผิดงวดวันที่ 1 กุมภาครับ แล้วก็ผิดงวดที่ว่าออก 21 ล่างครับผมเนาะ เพิ่นให้หามาครับผมนี่ครับ พร้อมสูตรนะครับ งวดนี้นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวของ FC โคราชนะครับ วิ่งที่ 3 นะครับ วิ่งที่ 3 นะครับ นี่ครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ งวดที่แล้วจับคู่ให้ที่ 703 ครับ นี่ครับ เลขออก 700 นะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะ เพิ่นจับคู่ให้พร้อม บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ให้ผมตาม FC โคราชให้หน่อย แล้วก็มี FC ทางช่องบางคนครับ เพิ่นว่าพหัสพี่อยากได้สูตรของ FC โคราช ซึ่งผมขอไปแล้วครับผมเนาะ เพิ่นบ่ให้ครับผมสูตรครับผมเนาะ ก็ตามนี้ครับผม มาแจ้ง FC ทางช่องครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่น มาดูเลขวิ่งสงขลาก่อน เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ สำหรับคนที่รอให้ผมสรุปหลักสิบล่างไม่ใช่ครับ สรุปเด่นบนแบบนี้นะครับ รอก่อนนะครับ แล้วก็สรุปล่าง สรุปล่างก็รอก่อนนะครับ เลขของเลขวิ่งสงขลาใช่ไหม มี FC ทางช่องขอมาครับผมเนาะ เดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึงครับผม เลขวิ่งสงขลา เลขวิ่งสงขลาใช่ไหม หาก่อนนะครับ หาก่อน อันนี้ของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ เฉพาะล่างงวดนี้นะครับ 1784 นะครับ เลขวิ่งสงขลาเจอแล้วครับผม บนเด่นที่ 5 ครับ ล่างเด่นที่ 9 นะครับผม บนเด่นที่ 5 ครับ ล่างครับเด่นที่ 9 นะครับ นี่ครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ บนครับ 4 3 5 เม็ดเดียวนะครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 4 3 3 5 แล้วก็ 4 5 นะครับ เน้นย้ำที่ 3 ไม่ใช่ครับ เน้นย้ำที่ 4 3 5 แล้วก็ 35 นะครับ ล่าง 96 เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะ โอเค โอเค คลิปที่แล้วครับผมเนาะ ผมลงคลิปไปนะครับ เลขวิ่งนครปฐมนะครับ คลิปที่แล้วลงคลิปไปเลขวิ่งนครปฐม เน้นย้ำก่อนนะครับ วิ่ง 0 งวดที่แล้วนะครับ วิ่ง 0 นะครับ เข้าที่ 700 นะครับ ชุดจับคู่ให้ครับ งวดที่แล้วครับ ไม่เข้านะครับ ให้ 03 ครับผมเนาะ ล่าง 0705 ครับ งวดนี้ครับ เพิ่นให้แยกบนแยกล่างครับผมเนาะ บนวิ่งที่ 4 ครับ ล่างวิ่งที่ 0 นะครับ เลขวิ่งนครปฐมนะครับ บนครับ 3 4 6 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 3 4 4 6 แล้วก็ 36 นะครับ ล่างครับ 03 แล้วก็ 09 นะครับ เน้นที่ 03 นะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ ที่อยู่กับช่องผมมาประมาณ 5 ปีกว่าแล้วครับผมเนาะ ก็ถือว่าอยู่ยาวนานมากครับผมเนาะ ประมาณ 5 ปีกว่าแล้ว ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกเซียนนะครับ ในช่องผมครับผมเนาะ มาแล้วครับผม มาแล้วของ FC โคราชครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ นี่ครับ เพิ่นให้มาแบบนี้ครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผมจดไว้ครับ บนงวดนี้ก็ให้0นะครับ ส่วนล่างนะครับได้3ครับผมเนาะ นี่ครับ บนครับ305เม็ดเดียวครับล่างครับ36ตัวเดียวเน้นๆนะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ FC โคราชครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ที่ทุกคนรอคอยครับ FC โคราชครับ วิ่งบนตัวเดียวครับ วิ่งบนตัวเดียว เข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เข้ามาแล้ว11งวดติดต่อกันนะครับงวดนี้ให้มาครับผมเนาะ เดี๋ยว เข้ามาแล้ว11งวด เข้ามา11งวดนะครับ งวดนี้นะครับ วันที่16กุมภาพันธ์2568นะครับงวดนี้ให้มาครับ0ครับผม เด่นที่0บนนะครับ เด่นที่0บนนะครับลงวันที่ 16/2/68 ครับนี่ครับ งวดนี้ให้0มานะครับ ชุดจับคู่นะครับชุดจับคู่นะครับนี่ครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะผมจดไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมไม่เขียน ชุดจับคู่ให้ดีกว่าครับผมเนาะของ FC โคราชครับ ชุดจับคู่บนเม็ดเดียวครับผมเนาะล่างเม็ดเดียวครับ งวดที่แล้วจับคู่ให้703ครับผม งวดที่แล้วจับคู่ให้703 <coughs> นี่ครับผมเนาะ703ครับ เลขออก700นะครับ FC โคราชครับ บนครับ FC โคราช บนวิ่งที่0นะครับ ให้มาเม็ดเดียวครับนั่นก็คือครับ305ครับ305ครับผมเนาะนี่ครับ ผมว่าให้ FC ทางช่อง ตัดเล่นเอาดีกว่าครับผมเนาะ ตัดให้ FC ทางช่องดีกว่าครับนั่นคือ 3 0 0 5 แล้วก็ 35 นะครับ นี่ครับ เน้นย้ำที่ 305 แล้วก็ 05 นะครับ ส่วนล่างครับล่างครับ 36 ตัวเดียว เน้นๆนะครับ ล่างครับเด่นที่ 3 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 3 ครับ ให้มาเม็ดเดียวครับ 36 เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ให้มา 36 นะครับ อ่ะนี่ครับผมเนาะ ลงวันที่ 16/2/68 ครับ โอเคครับผมเนาะมาครับผม มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของ FC โคราชนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผม ผมจดไว้อยู่นะครับ FC โคราชครับวิ่งบนตัวเดียวเข้ามาแล้ว 11 งวดติดต่อกัน งวดนี้ก็ให้ศูนย์มานะครับ งวดที่แล้วก็ให้ศูนย์นะครับ เลขออก 700 ครับ งวดนี้ก็ให้ศูนย์นะครับ นี่ครับ งวดนี้ก็ให้ศูนย์ บนครับจับคู่ให้ครับ วิ่งที่ศูนย์นะครับ บนครับ 305 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 3005 แล้วก็ 35 ครับผมเนาะ ล่างครับวิ่งที่ 3 ครับ 36 เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม